สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับนักเรียน แผนปฐมนิเทศนะครับ ท สองสามหนึ่งศูนย์สอง ภาษาไทย หนึ่งจุดห้า หน่วยกิตนะครับ สามชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ภาคเรียนที่สองนะครับ ผู้สอนนะครับ ครูนิวัฒน์เหมือนเพชร หรือครูเจมส์ลพบุรีนะครับนักเรียน ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูหน่วยการเรียนรู้นะครับ วันนี้คุณครูขออิง ดี แอล ที วี นะครับ อ้าว หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ วิวิทย์พินิจภาษาจำนวน สิบ แผนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ คุณค่าวรรณคดีจำนวน สิบเอ็ด แผนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม พาทีสัมพันธ์ สี่ แผนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ สรรคำนำมาใช้นะครับจำนวน สิบ แผนนะครับ และหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ ภูมิใจในถิ่นตนจำนวน สิบสอง แผนนะครับนักเรียน อ้าว ต่อไปเราไปดูนะครับว่าแต่ละหน่วยการเรียนรู้มีแผนการจัดการเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ เราไปเริ่มหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง วิวิทย์พินิจภาษาเลยนะครับ จำนวน สิบ แผนนะครับ ประกอบไปด้วย แผนที่หนึ่ง การอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะครับ แผนที่สอง การอ่านจับใจความสำคัญนะครับ วงเล็บเปิด บทความ วงเล็บปิดนะครับ แผนที่สามนะครับ ตีความและประเมินคุณค่านะครับ แผนที่สี่นะครับ การเลือกดูและฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์จากโฆษณานะครับ แผนที่ห้านะครับ การเขียนโฆษณานะครับ แผนที่หกนะครับ การพูดโน้มน้าวใจนะครับ แผนที่เจ็ด การเขียนอธิบายนะครับ แผนที่แปด การพูดรายงานภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ แผนที่เก้านะครับ การพูดรายงานภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ และแผนที่สิบนะครับ การเขียนคำคม การเขียนคติพจน์นะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เราไปดูหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ คุณค่าวรรณคดีนะครับ จำนวน สิบเอ็ด แผนนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ แผนที่หนึ่งนะครับ การอ่านทำนองเสนาะนะครับ วงเล็บเปิดนะครับ กาบฉบัง สิบหก วงเล็บปิดนะครับ แผนที่สองนะครับ การอ่านทำนองเสนาะนะครับ วงเล็บเปิดนะครับ ภาคปฏิบัตินะครับ วงเล็บปิดนะครับ แผนที่สามนะครับ บทภาคเอราวัณนะครับ วงเล็บเปิดเนื้อหานะครับ วงเล็บปิดนะครับ แผนที่สี่นะครับ บทภาคเอราวัณนะครับ วงเล็บเปิดนะครับ คุณค่าและการนำไปใช้นะครับ วงเล็บปิด แผนที่ห้านะครับ บทภาคเอราวัณสู่การสืบเสาะตัวละครในรามเกียรติ์นะครับ วงเล็บเปิดต่อยอด วงเล็บปิดนะครับ แผนที่หกนะครับคำพ่อสอนในพระบรมราโชวาทนะครับ แผนที่เจ็ดคุณค่าจากพระบรมราโชวาท แผนที่แปดวิเคราะห์คุณค่าวรรณกรรมนะครับ แผนที่เก้าวิเคราะห์คุณค่าวิถีไทยในวรรณกรรมท้องถิ่นนะครับ แผนที่สิบนะครับวิเคราะห์คุณค่าวรรณกรรมวงเล็บเปิดทฤษฎีวงเล็บปิดนะครับ และแผนที่สิบเอ็ดนะครับการวิเคราะห์คุณค่าวรรณกรรมวงเล็บเปิดนอกเวลาวงเล็บปิดนะครับ ต่อไปเราไปต่อหน่วยการเรียนรู้ที่สามกันเลยนะครับพาทีสัมพันธ์นะครับจำนวนสี่แผนนะครับประกอบไปด้วย แผนที่หนึ่งนะครับการพูดแสดงความคิดเห็นและประเมินเรื่องจากการฟังและการดู แผนที่สองนะครับ การพูดวิเคราะห์และวิจารณ์เรื่องจากการฟังและดูนะครับ แผนที่สามนะครับการกรอกแบบสมัครงานนะครับ และแผนที่สี่นะครับจดหมายกิจธุระนะครับนักเรียน ต่อไปเราไปต่อหน่วยการเรียนรู้ที่สี่กันเลยนะครับนักเรียน สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับสรรคำนำมาใช้จำนวนสิบแผนนะครับประกอบไปด้วยแผนที่หนึ่งนะครับการอ่านเพื่อเขียนกรอบแนวคิดนะครับ แผนที่สองการอ่านเชิงวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ แผนที่สามสื่อความคิดนะครับ แผนที่สี่การเขียนกรอบแนวคิดนะครับ แผนที่ห้าการพูดอภิปรายพาเพลินนะครับ แผนที่หกคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัตินะครับ แผนที่เจ็ดศัพท์ทางวิชาการและวิชาชีพนะครับ แผนที่แปดการเขียนคำอวยพรนะครับ แผนที่เก้านะครับการเขียนสุนทรพจน์นะครับ แผนที่สิบ แผนสุดท้ายนะครับของหน่วยที่สี่นะครับการเขียนสุนทรพจน์นะครับวงเล็บเปิด ปฏิบัติวงเล็บปิดนะครับ ต่อไปเราไปดูหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับภูมิใจในถิ่นตนนะครับจำนวนสิบสองแผนนะครับนักเรียน ประกอบไปด้วยแผนที่หนึ่งนะครับการอ่านโคลงสี่สุภาพนะครับแผนที่สองการโต้แย้งอย่างสร้างสรรค์นะครับ แผนที่สามการโต้แย้งอย่างสร้างสรรค์นะครับ แผนที่สี่การอ่านตีความและประเมินค่า แผนที่ห้าการอ่านตีความและประเมินค่าวงเล็บเปิดขยายผลวงเล็บปิดนะครับ แผนที่หกนะครับการอ่านตีความและประเมินค่าวงเล็บเปิดแปรรูปวรรณกรรมวงเล็บปิดนะครับ แผนที่เจ็ดนะครับการเขียนให้ถูกต้องตามระดับภาษานะครับ แผนที่แปดนะครับการเขียนชีวประวัติและอัตชีวประวัตินะครับ แผนที่เก้าการพูดแสดงความคิดเห็นนะครับ แผนที่สิบการพูดแสดงความคิดเห็นนะครับ แผนที่สิบเอ็ดการเขียนย่อความนะครับและแผนที่สิบสองนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่ฟังและดูนะครับนักเรียน อ้าวจบไปแล้วนะครับหน่วยการเรียนรู้ทั้งห้าหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูหนังสือเรียนนะครับที่ใช้ในรายวิชาทสองสามหนึ่งศูนย์สองภาษาไทยนะครับ ประกอบไปด้วยหนังสือวรรณคดีวิจักรนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับและหนังสือวิวิธภาษานะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเช่นเดียวกันนะครับ อ้าวต่อไปสำคัญเลยนะครับเราไปดูการวัดผลและประเมินผลนะครับ อัตราส่วนการประเมินผลนะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบต่อสามสิบ นะครับ เจ็ดสิบ คะแนนมาจากไหนนะครับ มาจากระหว่างภาค เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ ประกอบไปด้วยคะแนนตัวชี้วัด หกสิบ คะแนนนะครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็สอบปลายภาคนะครับ สามสิบ คะแนน รวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ นักเรียน อ้าว สำหรับการให้ระดับผลการเรียนนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนต้องมีเวลาเรียนไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเข้าเรียนอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ จึงจะมีสิทธิ์สอบปลายภาคนะครับ อ้าว สำหรับเกรดนะครับ นักเรียน ใครอยากได้เกรดสี่ดีเยี่ยมต้องทำคะแนน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คะแนนนะครับ อ้าว ถ้าไม่ถึงก็ไล่คะแนนลงมาเลยนะครับ สามจุดห้า สาม สองจุดห้า สอง หนึ่งจุดห้า หนึ่ง นะครับ อ้าว และที่ไม่พึงปรารถนานะครับ ศูนย์ นะครับ ใครต่ำกว่า สี่สิบเก้า ติดศูนย์นะครับ นักเรียน สำหรับวันนี้นะครับ แผนปฐมนิเทศนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ของวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ภาคเรียนที่สองนะครับ นักเรียนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถนะครับ ไปติดตามได้ทางช่องทางการติดตามนะครับ ที่ YouTube หรือเพจครูเจมส์ลพบุรีนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามครูเจมส์ลพบุรีด้วยนะครับ วันนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ